ท่าเรือยศเสนะครับ อันนี้ก็เป็นตึกบัญชาการนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ State Railway of Thailand State Railway of Thailand นะครับ หรืออะไรเรียกว่า train นะครับ ถ้าไม่อยากตกเทรนนะครับ ต้องมาบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่อยากตกเทรนต้องมาบ่อยๆ และตอนนี้เราก็อยู่ ตรงข้ามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโรงเรียน นะครับ เป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ อีกฝั่งเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ อันนี้ก็รถไฟเนี่ย เอาย่านของรถไฟก็ประมาณนี้นะครับ ย่านรถไฟนะครับเรียกว่าย่านนะครับย่านเพราะย่านนะครับยออานเอายานไม่อีกย่าน มันจะกว้างหน่อยนะครับบอกตรงนี้ก็ยังมีประเด็นอยู่นะครับว่า ย้ายไปสถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับ ที่ดินตรงนี้จะใช้ทำอะไรครับ เจ้าสัวคนไหนจ้องตาเป็นมันอยากจะได้นะครับ เอาไปทำ shopping complex เอาไปทำแบบร้านเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็ทำโดมทำอะไรใหม่ แล้วก็พื้นที่ประมาณสัก120ไร่นะครับ ถ้าหลังบ้านผมศูนย์เศรษฐกิจมัน50ใช่ไหม50 50ก็กะประมาณสัก140 120ไร่ประมาณนี้ครับเคยเห็นข่าวเขาบอกว่า120 22ไร่นะครับ122ไร่นะครับ เพราะมันเป็นแนวยาวเป็นแนวยาวๆนะครับ แต่อย่างศูนย์เศรษฐกิจมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมล็อกเดียวอ่ะ50ไร่นะครับ แล้วนี่ก็นะครับนี่พวกกระบะที่แบบ เนี่ยครับก็กระบะแต่งแล้วครับก็เป็นแต่งแล้วก็แล้วดูขอบ อันนี้ขอบไม่เกินนะก็ยังเกินนะเกินเนี่ยผิดกฎหมายนะขอบล้อเกินนะล้อเกินขอบนะอย่างนี้ก็ถือผิดกฎหมายนะครับ อาคารเสรีวัฒนา เอ๊ะดร.ไพบูลย์นามสกุลอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ดูมันนี่ทองนะครับรายการมันนี่ทองเราก็ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยตอนเรียนมหาลัยเนี่ยก็จะได้ดูอยู่นะครับเพราะตอนนี้เล่นหุ้นเยอะขึ้นกลายเป็นไม่ได้ดูนะครับพอเล่นหุ้นเองครับจึงกลายเป็นไม่ได้ดูมันนี่ทองนะครับ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เองก็ย้ายที่นะครับ ย้ายไปอยู่เนี่ยรัชดาครับเราก็ยิ่งไม่ค่อยได้ไปนะสัมมนาอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอยู่ใกล้บ้านนะครับ ตรงแถวคลองเตยอย่างเงี้ยนะครับก็เดินไปเดินมานะครับแล้วก็ขี่จักรยานไปไปมาก็ได้นะครับ เนี่ยโรงเรียนวัดพระพลาชัยนะครับโรงเรียนวัดพระพลาชัยก็แน่นอนก็อยู่ข้างวัดพระพลาชัยนะครับ ในอดีตเนี่ยประเทศไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับประเทศไทยที่ดาวเคราะห์โลกนะก็คือมีวัดเราชอบเรียกว่าเด็กโรงเรียนวัดอะนะครับมีวัดแล้วก็ข้างๆก็จะแบ่งที่ไปทำโรงเรียนนะครับรัฐบาลจะมาลงทุนให้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งครูส่งอะไรมาก็จะใช้ชื่อโรงเรียน เป็นชื่อวัดไปด้วยมีชื่อวัดไปด้วยนะครับอย่างนี้ก็ใช้ชื่อวัดพระพลาชัยก็จะเป็นว่าโรงเรียนวัดพระพลาชัยนะครับ อย่างวัดลิงขบมีไหมวัดลิงขบเนี่ยวัดบวรโรงเรียนวัดบวรอย่างเงี้ยครับใช่ไหม โรงเรียนวัดระฆังก็เป็นสตรีวัดระฆังอย่างเงี้ยครับนะจิงกาเบลคอนแวนต์นะ อย่างเทพลีลาเทพลีลาเป็นอะไรโรงเรียนเทพลีลานะครับก็คือวัดเทพลีลาประมาณนี้นะครับ อย่างของผมเคยเรียน อนุบาลวัดพิชัยสงครามก็คือตรงกันข้ามอีกฝั่งเนี่ยเป็นวัดพิชัยสงครามอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เขาให้ทำเป็นโรงเรียนนะครับแต่เรียนอยู่คนละฝั่งกันนะแล้วก็มีถนนตัดผ่านข้างหน้าก็เลยเรียกว่าอนุบาลวัดพิชัยสงครามนะผมอยู่กับการรบตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่อนุบาลยันประถมป.6 นะครับ วัดพิชัยสงครามพิชัยสงครามเลยนะ แถวนี้ข้างหน้าไปก็จะเป็นพวกเรียกว่าแยกรถเนี่ยอันนี้แยกตรงนี้เขาแบบคลองถมอ่ะคลองถมอ่ะสมัยก่อนคือคนจะเยอะมากกลางคืนนะครับแถวนี้รถติดเลยปุ๊บแล้วจะมีคนขายของเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็จัดระเบียบตั้งแต่ก็หลังมีรัฐประหารปี57นะครับแล้วก็จัดระเบียบใหม่เนี่ยคลองถมก็จะไม่มีของขายตอนกลางคืนแล้วนะครับเมื่อก่อนจะมีของขายทุกอย่างสักกระเบือยันเรือรบอ่ะนะครับเรือรบแล้วก็มีบนบินสูตรกันดั้มให้ขายด้วยนะเรือรบบนบินสูตรก็มีขายกันเต็มเลยแล้วก็จักรยานมือสองนะครับมีอยู่ตรงซอยตรงกลางเนี่ยนะครับมีหมดนะครับ มีดส้อมสเต็กนะครับมีดการบินไทยที่มันหลุดมาที่เป็นประเด็นนะครับไอ้ทรัพย์สินการบินไทยอ่ะมีดหั่นสเต็กส้อมช้อนการบินไทยยังมีหลุดมาขายเลยนะสมัยก่อนนะครับ นี่ร้านขายแผ่นเสียงด้วยน่าสนใจนะฮะนี่อันนี้โรงพยาบาลกลางนะครับ เป็นโรงพยาบาลกลางนะครับก็อันนี้ได้สังกัดกทมนะ โรงพยาบาลกลางและแยกโรงพยาบาลกลางนะครับโรงพยาบาลกลางนะครับหรือชาวบ้านก็ชอบเรียกว่าโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลกลางนะครับ แล้วจะมีอีกที่หนึ่งที่สังกัดกทมได้เป็นวชิระอะไรนะวชิระตรงนั้นตรงแถวเกียรติกายมั้งตรงไหน ตรงนั้นผมจำไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าอะไรนะวชิระนะครับ นะครับเมื่อก่อนตรงเนี้ยกรุงไทยนี่นะครับสาขากรุงไทยตรงเนี้ย กรุงไทยตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยขายแบบเฮลิคอปเตอร์บังคับอ่ะเฮลิคอปเตอร์บังคับรถบังคับลงมาประมูลยกมือกันยกมืออ้าวใครให้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนเล่นๆกันนะก็ถัวๆกันไปนะบางคนได้แพงมั่งได้ถูกมั่งคือยังไงเจ้าของร้านก็ได้ครับนะอันนี้ให้ถูกมั่งล่อลูกค้าอันนี้คิดแพงหน่อยอะไรเงี้ย นะครับตอนนี้ใช่ไหมโล่งเลยครับเนี่ยไม่มีละเมื่อก่อนนี่เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นแล้วตรงเนี้ยโหแบบคนแน่นมากนะเศรษฐกิจเงินสะพัดเลยล่ะนะตรงเนี้ยแน่นขายของทุกอย่างนะครับ ไม้เอาไปทำไม้อะไร ไม้หน้าต่างบ้านเสียบผ้าม่านนะเป็นร้อยรูร้อยผ้าม่านยังได้เลยนะมีผ้าม่านขายราวผ้าม่านก็มีขายนะครับ ราวผ้าม่านแบบเป็นไม้เลยนะเป็นไม้อัดมาเลยไม้สักแบบไม้สวยๆครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็เรียกว่าพวกนี้เขาเรียกอะไรวรจักรใช่ไหมเนี่ยเรียกวรจักรนะครับวรจักรวรจักร จักรยานมือสองนะครับเนี่ยข้างหน้า เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปข้างเนี้ยตรงเนี้ยเรียกแยกวรจักรนะครับถนนวรจักรอยู่ข้างหน้าถนนวรจักรนะครับ แล้วก็แยกข้างหน้าก็จะเป็นเมื่อก่อนเป็นเรือนจำครับเรือนจำที่เมื่อก่อนใช้นะแล้วก็เลิกใช้ไปนานละนะครับแล้วก็ทำเป็นสวนสาธารณะ ก็ประมาณเท่านี้ครับวันนี้ก็ ท่องเที่ยวที่กรุงเทพนะครับที่ดาวเคราะห์โลกนะประมาณนี้นะครับ